เปิดวิ่งแล้ว 4 เลนทางหลวง 1021 เชื่อมพะเยา เชียงราย กรมทางหลวงแจ้งว่าสำนักก่อสร้างทางที่ 1 ได้ดำเนินโครงสร้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 1021 สายอำเภอดอกคำใต้ถึงอำเภอเทิง ตอนอำเภอเชียงคำถึงอำเภอเทิง พื้นที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงราย ระยะทางรวม 37.019 กิโลเมตร งบประมาณรวม 2,047,850,900 บาทค่ะ แบ่งเป็นการดำเนินงาน 3 ตอน โดยมีบริษัทเชียงใหม่คอนสตรักชั่นจำกัดเป็นผู้รับจ้าง ประกอบด้วย 1. โครงการก่อสร้างทางหลวง 1021 ตอน 1 ช่วงระหว่างกิโลเมตรที่ 59 กิโลเมตรที่ 62 และกิโลเมตรที่ 72 จุดเริ่มต้นที่พื้นที่อำเภอจูนจังหวัดพะเยา สิ้นสุดอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ระยะทาง 12 กิโลเมตร ปัจจุบันมีความคืบหน้า 95% ได้ดำเนินการขยายช่องจราจรจากขนาด 2 ช่องจราจรไปกลับเป็น 4 ช่องไปกลับ ขณะนี้ได้ปูผิวจราจรเสร็จสิ้นทั้งหมด และเปิดให้ประชาชนสัญจรแล้ว และอยู่ระหว่างเก็บรายละเอียดของงานให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้น คาดว่าจะแล้วเสร็จแบบ 100% ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ 2. โครงการก่อสร้างทางหลวง 1021 ตอน 2 ช่วงกิโลเมตรที่ 75 พื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา จนถึงกิโลเมตรที่ 86 อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา 11 กิโลเมตร ปัจจุบันมีความคืบหน้า 84% อยู่ระหว่างดำเนินการขยายช่องจราจรจาก 2 ช่องจราจรไปกลับเป็น 4 ช่องไปกลับ ที่เหลือประมาณ 300 เมตรจะแล้วเสร็จ และกำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างคอสะพานข้ามลำห้วย 4 แห่ง คาดว่าแล้วเสร็จไม่เกินช่วงเดือนธันวาคมนี้ จากนั้นจะเปิดให้ประชาชนสัญจรเพื่ออำนวยความสะดวกรองรับการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ต่อไปค่ะ 3. โครงการก่อสร้างทางหลวง 1021 ตอน 3 ช่วงกิโลเมตรที่ 86 อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา จนถึงกิโลเมตรที่ 100 อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ระยะทาง 14.019 กิโลเมตร ปัจจุบันมีความคืบหน้า 84% อยู่ระหว่างดำเนินการขยายช่องจราจรจาก 2 ช่องจราจรไปกลับเป็น 4 ช่องไปกลับ คาดว่าจะปูผิวจราจรเสร็จทั้งหมดตุลาคมนี้ ขณะเดียวกันอยู่ระหว่างก่อสร้างคอสะพานข้ามลำห้วย 2 แห่ง คาดว่าจะแล้วเสร็จแบบสมบูรณ์พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เมื่อโครงการแล้วเสร็จสมบูรณ์จะช่วยรองรับปริมาณการจราจรมากขึ้น จากปัจจุบันถนน 2 ช่องมีปริมาณจราจร 8,000 คันต่อวัน และเมื่อเป็น 4 ช่องจะเพิ่มเป็น 20,000 ถึง 30,000 คันต่อวัน รวมทั้งช่วยส่งเสริมการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวให้มีความสะดวก รวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น ตลอดจนรองรับการเปิดให้บริการรถไฟทางคู่ สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ เน้นขนส่งสินค้าทางบกสู่ทางรางทั้งภายในประเทศ ไปด่านพรมแดนเชียงผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 เชื่อมต่อสปป.ลาวค่ะ